สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้า มื้อนี้กะหลังเลิกงานกะพาเข้าป่าคือเก่าเนาะจ้ะ เห็นฝนตกแล้วนอนบ่หลับเนาะจ้ะ อยากมาเก็บเห็ดอันหลังฝนตกใหม่ๆ ดอกงามๆ อยากกินสดๆ นึ่งสดๆ อันที่แช่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้ถ้ากินหน้าหนาวเนาะจ้ะ ตามมา ตามมาจ้ะ มื้อนี้ว่าเฮาสิได้เห็ดหลายปานใด มาลุ้นซอยน้องเมย์นะจ้ะ ดอกแรกของเฮา อวบใหญ่ ป๊าด เบิ่งขามันดูจ้ะ <laughs> ดอกเป็นตาฮักเนาะจ้ะ เห็ดผึ้ง นี่ ดอกที่สองของเรา ได้น้ำฝนสีแจ่มมาก ทางพุ้นมีอีกสองดอกเนาะจ้ะ แต่ว่ามันเริ่มเฒ่าแล้วจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก อุ้ย น้องเมย์เห็นอันเห็ด เห็นเห็ดมันปูจ้ะ กลุ่มนี้เห็ดมันปู อุ้ย กำลังออกดอกน้อยๆ อยู่จ้ะนี่ ได้น้ำฝนเหลืองเต็มเลยจ้ะ เบิ่ง ดอกน้อยก็เอาเนาะจ้ะ ดอกน้อยแข็งดีๆ น้องเมย์สิไปตัดขายอยู่บ้าน ยุงหลายหลายเลย มันปูแข็งดีๆ นี่ใหญ่อยู่ จักหน่อยอยู่ ช่วงนี้เห็ดกะเริ่มจะบ่ค่อยมีแล้วจ้ะ มันสิเปลี่ยนหน้าเป็นเข้าฤดูหนาวแล้วนะจ๊ะ พู้นข้างในพู้นน้องเมย์เห็นอีกแล้ว เห็นหลายแล้ว ตามไป ตามไปจ้ะ อันนี้เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะ เห็ดอันนี้ฝรั่งอันนิยมเอาไปเฮ็ดไอ้เป็นสลัดจ้ะ เอาไปต้ม พอตัดแล้วขามันจะเป็นนมแบบเนี้ยจ้ะ เห็ดฝรั่งเขานิยมเอาไปอยู่ในอันตลาดขายแพงๆ เนี่ยจ้ะ แต่ว่าขามันเขาจะบ่กินกันเนาะจ้ะ เขาเอาแต่ดอกมันนี่ ลักษณะ น้องเมย์ก็สิเอาอยู่พุ้นอีกดอกหนึ่ง มื้อนี้ได้เห็ดหยังก็ต้องเอา <laughs> มันใกล้สิวายแล้ว อู้ อีกดอกหนึ่งน้องเมย์เห็นแล้ว นี่ผลงานเฮา ไปเบิ่งทางพุ้นมีอีก อุ้ย เห็นอีกแล้ว เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายเฮา สีสวยงาม อุ้ย ดอกหนึ่งพุ้น ล้มแล้วสงสัยมันเน่าแล้วจ้ะ มันได้น้ำฝนหลาย ไปทางพุ้นอีก พุ้นเห็นแล้วพุ้นจ้ะ หลายดอกอยู่แต่ว่าคือสิเน่าแล้วพุ้นนี่ ทางพุ้น เน่าแล้วดอกนี่ เน่าเบิดแล้ว ดอกนี่ก็เน่า สองดอกพุ้นเอาได้บ่นะ เอาบ่ได้ สองดอกนี่ เอาดอกน้อยนั่นจ้ะ อุ้ย ดอกนี่คืองามดีแท้ ป้า พี้ทางพี้ใหญ่บานหมดแล้วจ้ะ หนึ่ง สอง หันมาทางนี้ โอ้ย ลักบานหนีกันแล้วพุ้นสองดอก ป้าด นี่คือหลายดอกแล้วจ้ะ ใหญ่แล้วน้องเมย์บ่เอาดอกเนาะจ้ะ เริ่มสิเน่าแล้วเพีย พุ้น โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นอีกดอกหนึ่ง บานหนีกันเบิดแล้ว ดอกอ่อน ขาอวบๆ เลยอันนี้ ยุง ทางพุ้นมีอีก อันนั้นแม่นเห็ดเบื่อบ่จ๊ะ คือหลายแต่เห็ดเบื่อ พุ้น ไปทางนี้มีอีก ยังน้อยอยู่เลยนี่ แถวหลักสาบแก่หมดแล้ว ตูมงามแล้วจ้ะ พอตูมงามแล้ว เห็ดผึ้งขาลาย อุ้ย พุ้นเจ้าข้างในพ้ออีกแล้วจ้ะ อุ้ย เห็ดผึ้ง นี่กำลังตุ่มๆ เลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งน้องเมย์ว่ามันแก่แล้วบ่เอาดอก เฮ้ย ทางพุ้นอีก ทางพุ้นอีกจ้ะ ยังอ่อนๆ อยู่นะเนี่ย นี่ ยังตุ่มๆ อยู่เลย นี่ เบิ่งในตาเฮาดูสารพัดเห็ด นี่ทันแก่บ่เนี่ยจ้ะ เริ่มแก่แล้วเนาะจ้ะ อันนี้บ่เอาดอก เฉือนไว้นี่ อันนี้ยังอ่อนๆ อยู่ ตัด น้องเมย์ตัดขา บ่ถนัดเนาะจ้ะ ใช้มือเดียวตัด นี่เอาดอกนี้ โอ้ เบิ่งขามัน ทั้งยาวทั้งอวบ โอ้ย อันนี้คือมางามแท้จ้ะ เห็ดเผิ้งหวานกับเห็ดเผิ้งอยู่ นี่เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้งหวานเด้อจ้ะนี่ โอ้ย โอ้ย ขาอวบๆ เลยจ้ะ อยู่ใกล้ๆ กันเลย พ้อเห็ดมันปูจ้ะ ดอกใหญ่ได้ฝน ดอกน้อยหนึ่งดอก โอ้ ทางพุ้นมันเห็ดอีหยังล่ะจ๊ะเนี่ย เพราะว่าน้องเมย์บ่เคยกินก็สิบ่เอานะจ๊ะ คิดว่ากินได้อยู่เห็ดอันนี้เคยเห็นคุ้นๆ อยู่จ้ะ แต่ว่าบ่เอา เฮ้ย ทางนี้ก็มีจ้ะ เห็ดมันปู โอ้ย ยุงหลายๆ มันปู โอ้ย ฮากขึ้นมาทั้งรากทั้งโคนเลย เริ่มจะบ่โอเคแล้วจ้ะ นี่เริ่มบ่แม่นเน่าแล้วบ่เนี่ย อุ้ย มันกำลังขึ้น เกือบมันเหยียบ ปาดโธ่ ดอกนี่คือใหญ่แท้จ้ะ อู้ โอ้ย เบิ่งจ้ะ ปาด ยังแข็งๆ อยู่เลยจ้ะ อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคน โอ้ย เจอแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้ ป๊าด ขาอวบ สงสัยน้องเมย์จะเอาไปตัดอยู่บ้าน ยุง ตัดจากเทิง โอ้ย ใบไม้ก็ติดมา อวบมาก เชื้อมันฝังไว้ก่อนจ้ะ มาทางนี้อีกจ้ะ โอ้ย ใครมาเตะ สงสัยฝรั่งเขาคิดว่ากินบ่ได้ เขาเลยเตะจ้ะ ไม่รู้จักของอร่อยซะแล้ว พุ้นอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็ใหญ่จ้ะ แข็งมาก เบิ่งดอกใหญ่ๆ แข็ง อันนี้แม่มัน บ่เอาแล้วนะจ๊ะ แม่มัน เอาแต่ลูกมัน ดู เฮาได้แต่ดอกใหญ่ๆ เด้จ้ะ พู้นข้างในพุ้นอีกอะ แต่ว่านั่นคือสิแก่แล้วจ้ะ สองดอกนั่น ได้น้ำฝนเหลืองอร่ามเลย ทางพุ้น ทางพุ้นอีก เห็ดมันปู เห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปู เห็ดมันปู ขาอวบๆ เลยจ้ะ นี่ ดอกนี้เน่ายังเนี่ย ยัง ยัง อุ้ย แฝดสอง เห็ดมันปู เจอเห็ดผึ้งลายอีกหนึ่ง เอาได้พอหม้อแกงแล้วเด้อจ้ะ ใหญ่ เจอเห็ดมันปูอีกแล้วจ้ะ ดอกใหญ่แท้หม่องเนี่ย ว่าสิบ่เอามันก็หักจ้อย
ฝนตกไล่หนีกลับบ้านแล้วจ้ะ ตกหนักมาก เหลียวบ่เห็นทางเลยจ้า โอ้
ฝนตกค่ำจะได้ส่ำนี้ละเห็ดมื้อนี้